สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิติวาเจ้าเก่าฮะวันนี้มาอยู่ในเกมมือถือนะครับผมนี่ชื่อว่า เอาภาษาไทยแล้วกันนะเกมอัศวิน7บาปนะใครที่เคยดูอนิเมะหรือว่าอ่านมังงะมาแล้วก็จะทราบดีว่า เนื้อเรื่องหลักของเกมนี้เป็นยังไงนะครับก็ตัวละครที่คุ้นเคยนะไม่ว่าจะเป็นลีโอไนดัสนะครับเฮ้ย ลีโอไนดัสไม่ใช่นะฮะเมลิโอดัสนะครับผมเมลิโอดัสนะฮะลีโอไนดัสนี่มัน300นะ <laughs> เมลิโอดัสนะครับแล้วก็อลิซาเบธนะครับหรอฮอกนะฮะแล้วก็บันไดแอนหรือว่าดีแอนดีแอนเน่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าไม่ อ่านว่ายังไงกันแน่เพราะว่าผมไปอ่านซับไม่ว่าจะเป็นของ Netflix ก็แล้วแต่ฮะ Netflix ก็ดีแอนเน่ดีแอน หรือว่าไปของพวกซับตามเว็บต่างๆก็ดีแอนเน่ดีแอนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็เอาเราเรียกว่าดีแอนแล้วกันนะตามนั้นไปแล้วกันนะฮะดีแอน ตามที่เขาว่าไปนะฮะตามเอาตามในเกมนะตามในเกมเนี่ยในเกมเขียนว่าไงเรามาดูกัน นะ ดีแอนเน่นะครับผมดีแอนเน่นะครับนะมาตามในเกมไปแล้วกันเนาะ ไม่ยากไม่ยาก มันก็เรียกว่าดีแอนนะเกมนี้ก็เป็นเกมแนว RPG ฮะเดิน เก็บเวลนะครับไม่เดินเก็บเวลงั้นเด็แบบว่าเดินแบบตาม map ต่างๆฟาร์มของฟาร์มตัวละครเพื่อตามเนื้อเรื่องต่างๆครับมาดูที่เนื้อเรื่องต่างๆดีกว่าไปดูโลกภายนอกครับ นี่เราอยู่ที่คุกวาสเตนะครับผมคุกที่เราปลดปล่อยบันออกมานั่นเองครับในเนื้อเรื่องนั่นเองฮะ นะ เชื่อเกิดเราไปที่หมู่บ้านบาเนียก็คือจะเป็นหมู่บ้านแรกๆที่ เราที่ตัวอลิซาเบธไปเจอกับ เมลิโอดัสนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไปเก็บเวลฮะ ผมจะไปเก็บเวลที่ไหนดีนะ เก็บเวลเก็บเวลเก็บเวลอ๋อ เราต้องไปที่นี่ครับไปที่เก่าก่อนนะเราต้องไปที่คุกก่อนไปบินไปฮะแม่ของฮอกนะบินไปเลย วู้ฮู้ โอ้ป่านความฝันนะฮะนี่ครับผมจะมาเฮ้ยที่ผมจะไปที่ dungeon อยู่ไหนนี่ครับผมจะมาที่ dungeon นี้ครับ dungeon หอคอยโซกาเลสนะครับมาบินไปเลยนะฮะ อันนี้คือป่าความฝันสีขาวก็คือป่าที่เราเจอกับเดียเน่นั่นเองครับนะเข้าไป อันนี้ผมจะมาฟาร์ม item สำหรับการเก็บเวลนั่นเองครับ อันนี้เราไม่เอาเราอันที่ไปไกลๆแล้วนี่ อันไหนอันนี้นี่ นี่อันนี้ถึงไหม โอ้ยพลังอีกนิดเดียวให้เอาอีกนิดเดียวผมก็จะถึงแล้วตอนนี้ผมมีตัวละครที่ต้องการที่จะอัพหรือว่าทำการปั้นนั่นเองครับก็คือเมอร์ลินนะฮะเมอร์ลินตัวนี้ครับผมเพิ่งกดมาได้เลยครับเป็น SSR นะครับเป็นธาตุไฟนะฮะซึ่งตัวละครในเกมนี้จะมี3ธาตุเป็นธาตุน้ำธาตุไฟและก็ธาตุไม้นั่นเองครับมันก็จะสมดุลกันเช่นไฟแพ้น้ำน้ำแพ้ไม้ไม้แพ้ไฟอะไรประมาณนั้นนะครับ นะ วนๆกันไป3ธาตุนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นตัวละครของเราฮะ rank ฮะ rank จนขึ้นเป็น rank 10แล้วเนี่ยฮะมันก็จะสามารถทำการเรียกว่าเอาคู่หูมาใส่ในนี้ครับการจัดทีมเห็นไหมเราสามารถเอาคู่หูมาใส่ในนี้ได้ครับถ้าเกิดเราเอาคู่หูที่แบบตรงเคมีกันผมเรียกตรงเคมีกันแล้วกันนะมันจะมีท่าไม้ตายพิเศษขึ้นมาครับอย่างเช่นเฮาเซอร์กับกิลทันเดอร์นะครับผมซึ่งถ้าเกิดทั้งคู่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอย่างเช่นเฮาเซอร์ยิงพายุไปกิลทันเดอร์ก็จะยิงสายฟ้าไปกลายเป็นพายุสายฟ้าอ๋ออย่างเท่เลยนะครับส่วนตัวฮัมเบรมนะครับผมฮัมเบรมนะครับกับกุสตาฟนะฮะก็จะเป็นการประสานกันอย่างให้กุสตาฟยิงเวทน้ำแข็งไปแช่แข็งแล้วก็ ให้ฮัมเบรมครับเสกต้นไม้ฮะมาฟาดนั่นเองครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับผมจะไม่มีคิงนะจริงผมจะได้ตัวละครสาวๆทั้งทีมเลยแต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้ฮะเพราะว่า เกมมัน มีตัวละครเด็ดๆที่มันไม่ใช่ตัวละครสาวๆเยอะเหมือนกันนะ วิธีการเล่นฮะมันจะมีการ์ดมาให้เรามาทั้งหมดมาเนี่ยฮะมันจะสุ่มๆมาครับเราก็เลือกการ์ดโจมตีฮะแต่ละอันไม่เหมือนกันอย่างเช่นไอ้ที่เป็นรูปดาบก็คือโจมตีอันที่เป็นรูปหัวกะโหลกก็น่าจะเป็นท่าไม้ตายของแต่ละตัวนะครับเราสามารถเอาการ์ดมารวมกันได้ครับอย่างเช่นอันเนี้ยถ้าเกิดเราลากของการ์ดของเมลิโอดัสมารวมกันปุ๊บเนี่ยก็จะได้เป็น2ดาวแต่ว่าเราจะเสีย turn ไป1อันนะครับผม แล้วก็เอาเมลิโอดัสไปฮะโจมตี เราดูสังเกตด้วยนะฝั่งนู้นเป็นธาตุน้ำนะครับเราต้องเอาธาตุไม้โจมตี เอาของแฮมเบรมโจมตีครับผมมันจะได้ค่าเสียเปรียบมากกว่า ถ้าเกิดเราธาตุไฟไปโจมตีเนี่ยเราก็เสียเปรียบไงเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีลูกศรสีแดงขึ้นแสดงว่าเราได้ความได้เปรียบนะครับ เรื่องธาตุถ้าสุดยอดของเมลิโอดัสก็คือท่า full counter นะฮะแต่ผมก็ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูฮะ full counter เอาบันยนต์ฮิตใส่เข้าไปครับ full counter แปะเขาให้โหโดน critical ด้วย โอ้โหมาแล้วครับบอสแหมบอสเด็ดจริงๆ ตอนนี้ยังไม่มีของแฮมเบรมนะครับผมสำหรับท่า ulti นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องโจมตีธรรมดาไปก่อน หัวนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไม่เอา reset ครับ reset เราสามารถ reset ใหม่ได้ฮะ buff ก่อนนะฮะแล้วก็โจมตีนี้ปุ๊บแล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยใช้ ulti พร้อมกันทีเดียวฮะ3ตัว โอเค โจมตีติดพิษด้วยนะฮะท่านี้ ชัวเข้าให้ ศัตรูโจมตีไปก่อนฮะ เฮ้อเฮ้อ โอ้โห โจมตีเราไม่เข้านะฮะเพราะว่าเราธาตุไม้ฮะ ธาตุไม้ธาตุเขียว โอเคมันเขียวคือธาตุลมหรือเปล่าน่าจะเป็นลมเนาะ ลมเดี๋ยวผมเรียกไม้ไป มันเขียวๆอ่ะนะ ของกระดาษอะไรก็ว่าไปฮะมาเราจะลองโจมตีฮะ ulti กันดีกว่าครับ ulti ของเมลิโอดัสนะครับนะแล้วก็ ulti ของบันแล้วตามด้วย ulti ของคู่หูนะฮะ ของแฮมเบรมนะครับกับกุสตาฟ อันนี้เป็นท่าโจมตีเดี่ยวนะใช่ไหม โอ้โจมตีเดี่ยวฮะตายไป ของบันก็โจมตีเดี่ยวเหมือนกันนะครับ เรามาดูอันนี้ท่าของแฮมเบรมนะครับจะเป็นท่าโจมตีหมู่นะครับ ให้กุสตาฟไล่น้ำแข็งใส่ หัวเขาให้ ต้นไม้มาตี หวดมันเลย เคียนตูดมัน เพี้ย น้ำแข็งแตกครับโอ้โหเรียบร้อยครับ Final Attack ฮ่าฮ่าฮ่า
俺っちの勝利かね。
เราก็มาเก็บเวลประมาณนี้นะครับ ผมหลังจากที่ผมลง dungeon ให้ดูแล้วเราจะมาดูระบบต่างๆครับอย่างเช่นที่ร้านฮะร้านอาหารเราสามารถมาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้อลิซาเบธได้ด้วยนะครับนี่ ว้าวเธอก็มีชุดหลายชุดนะอันนี้ชุดทำงานนะครับ เปลี่ยนชุด เปลี่ยนเลย ว้าว เหมาะกับข้าไหมคะรู้สึกเขินจังเลยอีนะฮะเราชุดนอนก็ได้ฮะชุดนอนให้อลิซาเบธเราเปลี่ยนชุดนอนให้อลิซาเบธ เปลี่ยนชุดนอนไปชุดนอนมาทำงานนะจ๊ะ ว้าวชุดแหมชุดนอนไม่ค่อยเร้าใจ ไม่เร้าใจไม่เร้าใจเอาชุดนี้ดีกว่าเร้าใจไปเยอะ โอเค <laughs> นะครับหรือชุดแรกก็ได้นะจริงๆฮะหรือว่าเรามาเปลี่ยนชุดให้บันนะฮะ มีไหมบันมีชุดเปล่านายอ่ะ โอเคมีนี่หว่าไปตัดผมตัดเผ้าซะนะ มันจะได้เข้ากันร้านหน่อยไหมปล่อยซะกระเซิงโอเคหล่อเหลาเอาการนะฮะชุดดีกว่า สุดยอด เราสามารถสั่งให้บันนะฮะทำอาหารได้ด้วยนะฮะโดยเราต้องมีวัตถุดิบ ให้ครบซะก่อนไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาเนื้อที่หมักไว้นะฮะ มีผักนะครับแล้วก็มีเครื่องปรุงนะใบกระวานนะฮะอีกอันหนึ่งนะฮะ เราผมไม่มีนะเสียดายจริง อันนี้เป็นใบ quest นะฮะที่เราต้องไปทำ quest รายวันนะฮะว่าเราจะไปทำไหมนะฮะ ถ้าเกิดไปทำก็ดีนะฮะ แต่ผมยังไม่ได้ทำเลยฮะอาหารก็คือผมยังไม่ได้ทำอาหารเลยอ่ะไม่มี เงินซื้อใบกระวานนะครับ แยกอุปกรณ์ฮะเรานี้เราสามารถแยกอุปกรณ์อะไรได้ครับมาดูดิ เราจะให้ เดียเน่นะครับผมทำการแยกอุปกรณ์ให้เรา เอา common ก่อน uncommon แยกให้หน่อย ทุบเลย เดียนแยกให้พูดเอาให้ เราสามารถแยกอุปกรณ์ได้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนเพลงมาคุยกับฮอกได้นะครับเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับเรามาคุยกับดูอินก็ได้ฮะดูอินนะฮะ เราสามารถคุยกับเขานะฮะให้ของขวัญเขานะฮะให้ของขวัญมันด้วยว่ะสุดยอดเลยว่ะ อ๋อลูนเฉยๆไหมผมเรียกลูอินนะติดมาจากในเมะนะฮะ ในนี้ฮะในร้านค้าก็จะมี ที่เราซื้อต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นซื้อแพ็กเกจซื้อนู่นซื้อนี่อะไรก็ว่าไปครับแต่ผมไม่ครับผมมากดฟรีนะครับ เดี๋ยว799ไม่เอา อันนี้อะไรอ่ะอ๋อมันมีบอกว่าแพ็กเกจเท่านี้ก็กำลังคุ้มนะฮะแต่ผมไม่เอาฮะเรามาหาของฟรีดีกว่ามีไหมวันนี้ ของฟรีหมดยังฮะ ของฟรีหมดแล้วนะวันนี้ เสียดายเสียดายเสียดาย ใครอยากเติมก็มาเติมเอานะฮะแต่ผมยังไม่เติมนะฮะ คือจะบอกว่าผมเติมไปแล้ว เติมไปแล้วนะไม่ใช่ไม่เติมนะฮะ เรามาอัปเกรดอัพเวลให้กับเมอรินดีกว่า เสริมพลัง นี่เลยยัดเข้าไปครับปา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 บ เวล31นะฮะ พลังโจมตีเท่าไหร่ฮะเรามาดูกัน พลังโจมตี 1,800 นะครับ ไม่ได้ลองยัดเข้าไปอีกฮะเราต้องเอาเมอรินโหดๆหน่อย เมอร์วินเป็นสายเขาเรียกว่าธาตุไฟฮะผมจะมาแทนกับเฮาเซอร์ ผมก็ไม่รู้ว่าใครจะมาคู่กับเมอร์ลินได้หรือเปล่านะลองเข้าไปที่จับคู่นะครับดูนี้วิวัฒนาการ ต้องการ หนังสือธาตุไฟฮะโอ้ยอยากได้ชุดนั้นจังเลยอ่ะ <laughs> อยากได้ชุดนั้นจังเลยอ่ะ ท่าไม่ตายฮะแล้วเกิดมีตัวละครซ้ำเราสามารถอัปเกรดท่าไม่ตายได้ด้วยนะครับ อุปกรณ์นะฮะอุปกรณ์สวมใส่ฮะเดี๋ยวเราไปถอดจากตัวอื่นมาดีกว่าฮะเสื้อผ้าครับ นี่ดูเสื้อผ้าอุ้ย อุ้ยนี่ชุดทำงานนะน่าเป็น mascot girl ของร้าน บอลแฮทนะครับหรือว่าร้าน หมวกหมูป่านะครับโอ้โหชุดนี้นะครับ ผมอยากได้ชุดในเมะจังเลยอ่ะชุดในเมะโหดมากเลยนะฮะ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะ เพื่อป้องกันมัน18บวกกันไปมั้งเขาเลยไม่เอาชุดในเมะมาให้ใส่ให้นะฮะ ใครที่เคยดูเมะก็จะรู้ว่าชุดมันโอ้ว้าว come on baby มาอัปเกรดให้กับเมดิโอดัสนะครับถ้าไม่ตาย แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เลย เมลิโอดัส เนื่องจากเมลิโอดัสมันเป็นธาตุน้ำครับว่องไวฮะผมเรียกว่าธาตุน้ำแล้วกันนะสีฟ้านะฮะ ธาตุแห่งความว่องไวสีฟ้า รู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นแบบแบ่งแบบที่ผมคิดคือธาตุน้ำธาตุไฟธาตุ อะไรว่าธาตุอะไรวะ ธาตุไม้อะแต่มันเป็นการเป็นธาตุอะไรว่าธาตุพลังชีวิตนะฮะ ธาตุ พละกำลังนะครับแล้วก็มีธาตุว่องไว3ธาตุนั่นเองครับ แต่ผมเรียกง่ายๆก็ตามที่ผมบอกนะน้ำไฟต้นไม้มาน้ำไฟลมอะไรก็ว่ากันไป มาจัดทีมฮะ เราลองจัดทีมดูฮะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าโอเคหลังจากจัดทีมแล้วฮะแล้วก็ธาตุน่าจะครบแล้วนะครับเรามาใช้เวทของเมอร์ลินบ้างดีกว่าฮะ เมอร์ลินมีท่าไม้ตายนะครับ ท่าโจมตีธรรมดาโจมตีธรรมดากับท่าไม้ตายก่อน นะแล้วปิดท้ายด้วยของเฮลบรัมนะครับเพื่อฆ่ามันนะครับ ทำโจมตีธรรมดา โอ้โห แรงนะฮะโจมตีเดียวแช่แข็งไป โอ้โหเรียบร้อยครับ ไม่รู้ท่าไม่แต่ของเมอร์ลินจะเป็นท่าเขาเรียกโจมตีหมู่หรือเปล่าฮะ แต่ว่าของเฮมเบมเนี่ยเฮมบัมเนี่ย มันโจมตีหมู่แน่นอนฮะบันนี่โจมตีเดี่ยวนะครับโอเคไปลองดูกัน นี่ภาษาวิชา
ここからはそなたらが私のモルモットだ。エンドレスワール。
มาครับผม โอ้โหโจมตีเดี่ยวนะฮะ โอ้โหแต่โจมตีไม่แรงเนื่องจากว่าเราแพ้ธาตุนั่นเอง นี่ฮะชนะธาตุเราดูท่าชนะธาตุเป็นยังไง ผมว่าตายเลย พี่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  เฮือ finish attack 56,000นะฮะแรงคาด เอาละครับผมส่วนใครที่สนใจจะเล่นก็ไปหาโหลดได้นะฮะทั้ง iOS และ Android แต่ขอบอกเลยว่า ต้องมือถือแรงหน่อยนะครับผมเพราะว่า iPhone 6 ก็ไม่สามารถจะเล่นได้มันเด้งหลุดเด้งหลุดนะครับผมบอกเลยนะขนาด iPhone 6 นะครับผมเพราะฉะนั้น Android ก็ขอให้เครื่องแรงๆหน่อยแล้วกันฮะ iPhone ก็ iPhone 7 ขึ้นไปนะกันนะครับผมว่าน่าจะได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเลยฮะไม่ไหวจริงไปเล่นในคอมครับในคอมนี่ผมไปเล่นในคอมนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นมือถือเนี่ยโอ้โหโคตรกินแบตเลยถ้าเกิดคุณแบบปรับภาพสูงสุดนะดูเลย มันปรับภาพได้แบบว่าโหดสัตว์รัสเซียฮะในจีเด็กคุกเลยฮะ frame rate ฮะสูงสุดนะฮะต่ำสุดนะฮะความภาพความละเอียดนะฮะผมปรับสุดหมดทุกอย่างฮะทุกอย่างสุดๆนะฮะสุดๆไปเลยพี่นะฮะ ภาษาถ่ายรูป AI อะไรได้หมดเลยฮะ กล่อง emojicon นะครับเราก็สามารถปลดล็อกอะไรก็ได้ฮะมีการตั้งค่าเยอะแยะเลยนะฮะเพื่อนฮะส่วนใครที่ต้องการจะ add เพื่อนผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเขาเรียกว่า โค้ดเพื่อนไว้ให้แล้วกันนะ add มาได้เลยนะฮะ แล้วก็ชื่อนะสามารถ add ได้นะฮะ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนฮะไปเล่นตัวขอตัวไปเล่นแป๊บหนึ่งก่อนนะกันนะฮะผมรู้สึกช่วงนี้ติดลมนะเกมแนวนี้เหลือเกินนะฮะบ๊ายบายครับผมปุ๊บปุ๊บ